ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมากินพิซซ่านะคะเพื่อนๆนี่ ทั้งหมดนี้ก็เก้ายูโรแล้วมิกาเนาะเก้ายูโรก็ประมาณน่าจะสองสี่ร้อยกว่าบาทนะคะ นี่เนาะ เห็นไหม กำลังร้อนๆเลยนะคะ มาเด้อมากินด้วยกัน ไม่ชอบกินแบบอันนี้เขาได้นะ ชีสอะเยอะมากเลยนะนี่ มาจะมากินกัน อร่อยมาก แฟนหมิวกินพิซซ่าเคบับ ได้ใหญ่มากอะ แป้งพอดีนะคะไม่ใหญ่ Also video. ไปซื้อมะระมาแล้วนะคะ เป็นมะระจีนนะคะ มะระขี้นกตอนนั้นไม่มีนะ อันนี้มิวว่าขมมากๆอ่ะ แต่มันเป็นแบบแช่แข็งนะ Onko hyvä?
On.
กินเยอะ อันนี้มีแฮม มีชีส มีไก่ มีอ่าแอปเปิลเออไม่ใช่แอปเปิลเขาเรียกอะไรนะ สับปะรดอะ แล้วก็พริกดองนะคะ ตอนเย็นจะทำข้าวมันไก่กิน เริ่มอิ่มแล้วนะเนี่ย <laughs> กินไปแค่สองชิ้นเอง Voi syöt kaikki.
Ei.
Sinä.
Ei vai.
Miksi?
Ei jaksa.
Hmm?
Ei jaksa. อิ่ม
อุ้ย เครื่องแน่นมากนะ เดี๋ยวให้ดู อิ่มนะ เจ็ดเลย อันนี้กินได้สองเวลานะเนี่ย สองสามเวลา จริงไงครั้ง <laughs> ปรางผม <laughs> อุโยโก
No.
ฮะ
Good enough.
ฝรั่งตด
Small.
นี่ถ้าให้หมิวกินคนเดียวก็หมดนะ <laughs> แต่อิ่มแล้ว เมื่อกี้บอกว่าถ้ากินคนเดียวหมด แฟนมองหน้าเลยนะ มองบน <laughs> รอยเสือไก่เกี่ยว
No.
อืม นี่นะคะเพื่อนๆเหลือเนาะ กินไปประมาณสามชิ้นกว่า สามชิ้นกับนิดนึงเนาะ คือเริ่มอิ่มแล้วนะคะ อันนี้ก็เอาไว้กินอีกตอนช่วงเย็นๆดึกๆนะคะเพื่อนๆ ตัวลาไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ ถ้าน้องๆเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ปุ่มสีแดงข้างล่างนะจ๊ะ ไปแล้วเนาะ บ๊ายบาย